แนะนำว่ายิ่งเติมเร็วยิ่งดี เพราะว่าก็ถ้าคุณซื้อตั้งแต่วันแรกนะ คุณจะได้ไวโอเนียมเพิ่มขึ้นจากปกติหกร้อยยี่สิบ อันเลยนะ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับ สิ่งที่คุณจะได้นะครับผมถ้าทำถึงเลเวลห้าสิบนะครับผมคุณจะได้ไข่สัตว์ Rare สามใบนะครับ มันจะมีที่เลเวลสิบห้า หนึ่งใบนะครับผม แล้วก็ที่เลเวลห้าสิบ อีกสองใบนะฮะ สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ ผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมวันนี้นะฮะจะมาแนะนำระบบ Battle Pass ซีซั่นแรกนะครับผมของ Ragnarok Landverse กันนะครับผมสำหรับใครที่เข้ามาดูครั้งแรกนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับ Battle Pass ซีซั่นที่หนึ่งนะครับผมของ Ragnarok Landverse นะครับผมคุณสามารถเข้าไปซื้อได้ที่ใน Cash Shop นะครับผมในหน้าสุดท้ายเลยนะครับมันจะมีอยู่สองอันนะครับก็คือ Battle Pass ซีซั่นหนึ่งแบบ Quest กับแบบ Premium นะครับซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะมาแนะนำว่าของรางวัลข้างในเนี่ยมีมีอะไรกันบ้างนะครับผมแล้วก็คุ้มค่าแค่ไหนนะครับผมแต่บอกไว้ก่อนเลยว่าซื้อเถอะครับคุ้มนะครับผมสำหรับการซื้อ BP นะครับผมมันจะมีสองอันใช่ไหมครับก็คือมีแบบ Quest กับแบบ Premium นะครับผมถ้าใครงบน้อยๆนะครับผมแนะนำให้ซื้อแบบ Quest นะครับผมมันจะตกอยู่ที่ราคา หนึ่งพัน Moonstone นะครับก็ตกประมาณสิบไอออนนะครับหรือประมาณสามร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือแบบพรีเมียมนะครับผมแบบพรีเมียมเนี่ยก็ หนึ่งพัน Moonstone กันนะครับผมราคาสามร้อยเจ็ดสิบ บาทเท่ากันนะครับผมถามว่าเอ้ยแล้วสองอันนี้มันต่างกันยังไงนะครับก็ต้องบอกว่าความต่างของมันก็คือ Battle Pass แบบ Quest เนี่ยคุณสามารถทำ Quest ในเกมเพื่ออัพเลเวล Battle Pass ได้นะครับผมยิ่งอัพเลเวล Battle Pass มากขึ้นคุณจะยิ่งได้ของรางวัลมากขึ้นนั่นเองนะครับแต่ว่า Battle Pass แบบพรีเมียมเนี่ยคุณต้องเสียตังค์อัพเลเวลอย่างเดียวนะครับผมซึ่ง Battle Pass Premium เนี่ยมันใช้ตัวนี้ครับผม Inferno Crystal ในการกดอัพเลเวลของ Battle Pass Premium นะครับผมซึ่งอันนึงก็ราคาค่อนข้างแพงอยู่แต่ว่าตอนนี้นะครับผมคุณสามารถหา Inferno Crystal เนี่ยได้จาก Battle Pass Quest ด้วยนะครับผม ซึ่งทุกๆสิบเลเวลของ Battle Pass Quest เนี่ยคุณจะได้ Inferno Crystal มาสิบอันนะครับผมตกว่า BP ซีซั่นนี้นะผมมีอยู่ห้าสิบเลเวลใช่ไหมครับ BP Quest นะ BP Quest เนี่ยมีห้าสิบเลเวลใช่ไหมครับถ้าคุณทำ BP Quest ครบห้าสิบเลเวลคุณจะได้ตัว Inferno Crystal อันเนี้ยห้าสิบอันซึ่ง Inferno Crystal ห้าสิบ อันเนี่ยสามารถอัพ BP Premium ได้ถึงประมาณเลเวลสิบห้าหรือสิบหกเวลนี่แหละนะครับซึ่ง BP Premium สิบหกเลเวลเนี่ยก็จะได้ไข่สัตว์ Rare ประมาณสี่ใบนะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มค่านะครับดังนั้นเนี่ยผมแนะนำว่าถ้าคุณมีงบน้อยนะครับแนะนำว่าซื้อ BP Quest พอนะครับผมแต่ถ้ามีงบเยอะขึ้นอีกหน่อยนึงก็ซื้อเป็นแบบพรีเมียมด้วยนะครับก็คือ Quest บวกพรีเมียมนะครับแต่ถ้าเป็นแบบงบเยอะมากๆนะครับผมคุณก็จัดซื้อ Inferno Crystal ยัดเข้าไปอีกนะครับผมเพราะว่าพรีเมียมเนี่ยก็สูงสุดห้าสิบเลเวลนะครับแต่ว่าอันที่มันได้ฟรีจาก Quest เนี่ยมันมีแค่ประมาณสิบหกเลเวลแค่นั้นเองนะครับผมก็ใครงบต่างก็กดให้สุดของ BP Premium ไปใครงบธรรมดาก็เอาแค่แบบเออเอา Quest มาใส่พรีเมียมให้มันได้สักประมาณสิบหกเลเวลก็คุ้มค่าแล้วนะฮะอ่ะต่อมามาดูของรางวัลกันดีกว่านะครับโอเคในการรับของรางวัลนะครับผมก็ให้เข้ามาที่เว็บ Landverse นะครับผมแล้วก็กดเลือกกิจกรรมทั้งหมดนะฮะแล้วก็จะมีตรงนี้ครับผม Battle Pass นะฮะกดเข้าไปเลยนะครับอ่ะแล้วก็เลือกเซิร์ฟเวอร์นะครับผม Battle Pass เนี่ยก็คือซื้อเซิร์ฟไหนก็ได้เซิร์ฟนั้นนะไม่ได้ทั้งสองเซิร์ฟนะครับผมแล้วก็ในการทำ Quest Battle Pass นะครับผมอย่างที่บอกไปว่า Battle Pass Quest เนี่ยคุณทำได้ทุกวันวันละหนึ่งเลเวลนะครับผม ส่วนพรีเมียมก็เติมอย่างเดียวนะครับผมแต่ว่าทำ quest เปิดเนี่ยคุณจะได้เม็ดคริสตัลมาแล้วหนึ่งเม็ดนะครับผมก็ได้นี้ไปนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับเวลารับของรางวัลเนี่ยคุณต้องมากดรับในหน้าเว็บก่อนนะครับมันถึงจะส่งจดหมายเข้าไปในเกมเป็นของให้เรานะครับผมก็คือคุณอัพเวลอ่ะอัพเท่าไหร่ก็ได้แต่คุณต้องมากดรับรางวัลในหน้าเว็บด้วยนะครับผมอ่ะสำหรับรางวัลที่น่าสนใจนะครับผมใครที่งบน้อยเนี่ยก็อย่างที่บอกไว้ว่าซื้อ Battle Pass Quest นะครับ Battle Pass Quest เนี่ยเปิดก่อนเลยครับผมคุณซื้อปุ๊บ หนึ่งพัน Moonstone เนี่ยคุณได้อันนี้ก่อนเลยครับผม Vibranium สองอันต่อ Daily Quest นะครับผมซึ่ง Daily Quest เนี่ยวันหนึ่งมันมีห้า Quest ใช่ไหมอย่างน้อยๆเนี่ยคุณจะได้สิบ Vibranium เพิ่มขึ้นนะต่อหนึ่งวันนะครับสมมุติปกติเนี่ยคุณเป็นแบบคนธรรมดาไม่เติม วี ไอ พี ใช่ไหมคุณทำ Daily Quest ห้า Quest เนี่ย Quest รายวันอ่ะนะครับคุณจะได้ Vibranium ยี่สิบห้า อันใช่ไหมแต่ถ้าคุณเป็น วี ไอ พี คุณจะได้ Vibranium ห้าสิบ อันนะครับและถ้าคุณมี Battle Pass Quest อย่างเงี้ย คุณจะได้เพิ่มอีกจากห้าสิบเป็นหกสิบอันนะครับผมแนะนำว่ายิ่งเติมเร็วยิ่งดีเพราะว่ากิจกรรมเนี่ยมันมีอยู่ที่หกสิบสองวันแต่ตอนนี้ที่อัดคลิปเนี่ยเหลืออยู่ห้าสิบแปดวันแล้วนะครับผมคุณยิ่งได้ตัว Vibranium เพิ่มขึ้นในแต่ละวันที่ค่อนข้างคุ้มค่านะครับผมก็ถ้าคุณซื้อตั้งแต่วันแรกนะ คุณจะได้ Vibranium เพิ่มขึ้นจากปกติหกร้อยยี่สิบอันเลยนะก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับผมแล้วก็ระวังไว้ด้วย Battle Pass มีระยะเวลาห้าสิบเลเวลนะครับหมายความว่าตอนนี้ คุณมีเวลาพลาดได้แค่แปดวันนะครับผมถ้าคุณจะเอา Battle Pass เลเวลห้าสิบนะเพราะว่า quest เนี่ยมันแบบซื้อเติมไม่ได้อะคุณต้องทำเองอย่างเดียวนะครับไอ้ข้างล่างมันยังซื้อได้ไงนะฮะดังนั้นก็ระวังไว้ด้วยนะครับผมอ่ะต่อมานะครับผมของรางวัลที่น่าสนใจนอกจากตัว Vibranium รายวันแล้วใช่ไหมครับผมสิ่งที่คุณจะได้นะครับผมถ้าทำถึงเลเวลห้าสิบนะครับผมคุณจะได้ไข่สัตว์ Rare สามใบนะครับมันจะมีที่เลเวลสิบห้า หนึ่งใบนะครับผมแล้วก็ที่เลเวลห้าสิบอีกสองใบนะฮะนี่ครับผมรวมกันเป็นสามใบนะครับผมไข่สัตว์ Rare มูลค่าสิบไอออนเนี่ยมันก็แบบหาราคานี้ไม่ได้แล้วนะก็แค่ใช้เวลาทำ quest แค่นั้นเองนะครับผมวันหนึ่งทำ quest ไม่ยากเดี๋ยวเราพาไปดูวิธีทำ quest ทีหลังนะครับผมโอเคต่อมานอกจากไข่สัตว์ Rare แล้วนะครับผมมันยังมีสิ่งที่มันเพิ่มเข้าใหม่ที่หลายๆคนอาจจะไม่รู้จักนะครับผมนั่นก็คือตัวนี้ครับผม Robot Coin Rusty Coin นะครับผมแล้วก็ Soul of Collision นะฮะแล้วก็ยังมีอันนี้ด้วยครับผม Rusty Robot Fragment นะฮะแล้วก็ไคเอล Moss Coin นะครับผมอ๋อส่วนอันนี้ที่ผมบอกว่า Crystal Battle เนี่ยมันคือคริสตัลที่เอาไว้อัปเกรดพรีเมียมนะครับผมถ้าคุณเปิดพรีเมียมด้วยแบบผมเนี่ยนะครับทุกๆสิบเลเวลเนี่ยเราก็จะอัปเกรดพรีเมียมได้ก็จะได้ของรางวัลฝั่งพรีเมียมด้วยนะครับโอเคอ่ะกลับมาเรื่อง Rusty Coin กับ Robot Coin ก่อนนะครับผมเมื่อคุณทำเลเวลห้าสิบได้ใช่ไหมครับผมคุณจะได้ตัว Moss Coin นะครับผมตรงนี้นะครับผมจำนวนสี่ร้อยเหรียญนะครับผมแล้วก็ได้ Rusty Fragment แบบนี้นะครับผมสองอันนะครับผมซึ่งไอ้สองอันเนี้ย Rusty Fragment กับตัว Moss Coin เนี้ยมันรวมกันอ่ะคุณจะเลือกได้ว่าคุณจะเอาเหรียญ Robot Coin หรือเอา Rusty Coin สองเหรียญนะครับผมแล้วคุณก็ได้ ไอเหรียญ Robot Coin กับ Rusty Coin อย่างละเหรียญด้วยนะครับผมซึ่งหลายคนตรงนี้อาจจะงงว่าอ้าวแล้วเหรียญนี้ทำอะไรได้ใช่ไหมครับผมเหรียญอันนี้คุณสามารถเอาไปแลกอุปกรณ์สวมใส่ได้นะครับผมมันเรียกว่าอุปกรณ์ สามจุดศูนย์ นะฮะซึ่งเหรียญ Rusty Coin เมื่อกี้นะครับผมคุณสามารถแลกอุปกรณ์อันนี้ได้นะครับผมเป็น ถ้าเป็น Rusty Coin นะครับก็คือเหรียญมอสโคเวียเนี่ยคุณจะได้เป็นผ้าคลุมกับรองเท้านะครับเพราะมันให้แค่สองเหรียญใช่ไหมคุณจะแลกได้หนึ่งอย่างนะครับอันนี้คือตัวผ้าคลุมนะครับผมใช้ Rusty Coin สองเหรียญแลกนะฮะแลกได้ที่ตัวมอสโคเวียเข้าดันไปเนี่ยจะเจออยู่ตรงหน้าดันเลยครับผมตัวแลกของนะฮะผ้าคลุมอันนี้นะครับผมจะได้ All Status หนึ่งนะครับผม Defense บวกสิบ Weight Limit บวกร้อยนะครับถ้าตีบวกเจ็ดได้ All Status เพิ่มนะผมตีบวกเก้าได้ All Status เพิ่มนะครับผมและที่สำคัญมัน option ได้นะครับเดี๋ยวไปดู option ข้างล่างทีหลังแล้วกันนะครับแล้วก็อีกอันนึงนะครับผมรองเท้านะครับรองเท้า crit damage บวกสาม crit rate บวกสาม Fix Cast Time ลด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับกัน stun กัน frost ให้นะครับตีบวกเจ็ดได้ crit อีกสาม crit rate อีกสามนะครับเอาจริงๆเนี่ยที่ผมเล็งไว้ก็คือรองเท้าครับผม Rusty Coin สองอันแลกรองเท้าได้หนึ่งอันใช่ไหมครับผมก็กะว่าเอาไปตีบวกเจ็ดได้ crit rate หก หกก็โอเคแล้วนะครับผมส่วนตัวแหวน Rusty Ring เนี่ยมันแลกไม่พอเพราะว่ามันใช้ห้าเหรียญนะครับใน Battle Pass มันแจกไปแค่สองอ่ะคุณต้องไปทำเพิ่มมาเองถ้าอยากได้ตัวแหวนอันนี้นะครับข้อดีของอุปกรณ์ สามจุดศูนย์ พวกนี้นะครับคือคุณสามารถเอาไป option ได้นะครับผมอ่ะอันนี้คือประเภทของ option นะครับผมก็มีตั้งแต่ถ้าเป็นพวกอุปกรณ์ป้องกันอย่างรองเท้าอย่าง muff อย่างเงี้ยมันก็จะ op ได้สองช่องนะครับผมก็จะเลือกได้ว่าคุณจะเอา type ไหนอ่ะ type strength ก็จะเป็นพวกเพิ่ม VIT นะครับผม type attack ก็จะมีพวก attack percent up strength fighting spirit นะครับผมมี type critical ด้วยนะครับผมมีพวก sharp หนึ่ง sharp สองนะฮะแล้วก็มี type ที่น่าสนใจก็จะมีเนี่ย evasion นะครับผมก็จะมี range type นะครับที่เพิ่มตีไกล expert archer ให้นะครับแล้วก็จะมี spell type ด้วยนะครับคือมันสามารถเอาไป option ได้นั่นแหละนะครับผมคือนอกจากความสามารถของตัวรองเท้าเองแล้วหรือว่าความสามารถของตัว muff เองแล้วเนี่ยคุณสามารถ option เพิ่มได้นะครับก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่ดีมากเลยนะครับก็เรียกง่ายๆว่าคุณจ่ายไปสามร้อยเจ็ดสิบบาททำ quest ได้ครบสามสิบวันอ่ะคุณจะได้อุปกรณ์พวกนี้ชิ้นหนึ่งนะครับผมเลือกเอาว่าจะเอา muff หรือจะเอารองเท้านะครับผมแล้วก็อีกอันนึงเป็นของดันไคเอลนะฮะของดันไคเอลเนี่ยจะเป็นหมวกกับชุดเกราะนะครับผมซึ่งถ้าให้เลือกเนี่ยแนะนำว่าเลือกชุดเกราะเพราะว่าหมวกเนี่ยมันชอบมีขายในไข่อยู่แล้วก็หมวกแรงๆอย่างหมวกงู Asgard Blessing เนี่ยเราเปลี่ยนกันบ่อยครับผมเลือกหมวกอาจจะไม่คุ้มค่าเท่าไหร่นะครับแนะนำว่าเลือกเป็นชุดเกราะดีกว่านะครับชุดเกราะเนี่ยก็ได้พวก Max เอช พี Max เอส พี เพิ่มฮิตเพิ่มฟรีนะครับผมแล้วก็มีแหวนด้วยแหวนเนี่ยใช้ห้าเหรียญนะครับผมของไคเอลนะฮะตัวหมวกใช้สองเหรียญตัวเสื้อเกราะใช้สองเหรียญ Robot Coin นะครับแหวนใช้ห้าเหรียญนะครับแต่แหวนของ Robot Coin ค่อนข้างดีเพราะว่าได้ attack ห้าเปอร์กับ เอ พี ดี สามเปอร์แล้วก็ op ได้นะครับ option เนี่ยก็เหมือนเมื่อกี้เลยนะครับผมดีนิดนึงก็คือส่วนประดับเนี่ยคุณจะ option ได้ถึงสามช่องนะครับผมแต่ถ้าเป็นอุปกรณ์สวมใส่เนี่ยจะ op ได้แค่สองช่องนะฮะซึ่งถ้าคุณเปิด BP จนครบนะครับผมแนะนำว่าคุณเอาตัว Rusty Fragment กับตัว ไคเอล Moss เนี่ยไคเอล Moss Coin เนี่ยแลกเป็น Robot Coin หนึ่งเหรียญแล้วก็ Rusty Coin หนึ่งเหรียญนะครับผมก็รวมเป็นอย่างละสองเหรียญใช่ไหมคุณจะแลกแบบเสื้อได้หนึ่งตัวแลกรองเท้าได้หนึ่งอันนะครับผมก็เป็นอุปกรณ์สวมใส่ที่ค่อนข้างดีนะฮะอันนี้คือรางวัลของฝั่ง quest นะไปดูรางวัลของฝั่งพรีเมียมกันต่อนะครับผมเปิดมาก่อนเลยพรีเมียมเลเวลหนึ่งนะครับผมคุณจะได้ Vibranium บวกอีกสอง quest ต่อวันก็รวมกับเมื่อกี้ใช่ไหมสมมุติคุณเปิดเมื่อกี้มา วี ไอ พี ได้ห้าสิบ บวก quest ได้อีกสิบนะครับผมเป็นหกสิบแล้วก็รวมอันนี้อีกสิบนะครับผมเป็นเจ็ดสิบ Vibranium ต่อหนึ่งวันนะครับผมและยังไม่พอคุณจะได้รับพวก Robot Coin Rusty Coin เพิ่มด้วยนะครับผม ซึ่งเท่าที่ไปดูดูมาเนี่ยมันจะได้ตัว Rusty Coin อีก สอง อัน แล้วก็ Robot Coin อีก สอง อันนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะครับผมอย่างที่บอกไปว่าทุกๆสิบเลเวลของ quest เนี่ยคุณจะได้ตัวไข่ Inferno ใช่ไหม ซึ่ง ห้าสิบเลเวลก็จะได้ ห้าสิบ ไข่ Inferno นะครับผมคุณจะมาจบตรงนี้ที่เลเวลสิบหกนี่ตรงนี้นะครับผมซึ่งเลเวลสิบห้าเนี่ย คุณจะได้คอร์สซูเปอร์ไซย่าหัวแดงไว้ด้วย หนึ่ง อันนะครับผมกับอีลูโอลิเล็กนะฮะแล้วก็ Vibranium บวกอีก สาม อันต่อ quest นะครับผมอันนี้ก็บวกไปอีก สิบห้า นะครับผมก็เรียกได้ว่าเพิ่ม Vibranium เยอะเลยอ่ะแต่ว่าคุณน่าจะได้วันหลังๆอ่ะแบบช่วงวันที่ ห้าสิบ แล้วอ่ะนะครับก็อาจจะได้น้อยหน่อยนะครับผมแต่ถ้าใครมีงบนะครับผมคือมันจะสุดตรงที่ สิบหก ใช่ไหม คุณซื้อ Inferno Crystal เพิ่มอีก สิบ อันอ่ะคุณจะได้เลเวลสิบเจ็ด นะครับผมจะได้ Rusty Coin Robot Coin เพิ่มอีกนะฮะก็ตรงนี้แหละคุณจะแลกเหรียญได้แล้วถ้าใครจะเก็บไว้แลกเหรียญนะเออก็ถือว่าเป็นของรางวัลที่คุ้มค่านะเอาจริงงบน้อยซื้อ quest เนี่ยก็คุ้มมากๆแล้วครับผมถ้ามีงบขยับขึ้นมาอีกหน่อยเนี่ยก็ซื้อ quest เปิดพรีเมียมนะครับผมทำ quest ห้าสิบ วันเนี่ยคุณก็ได้เลเวลประมาณนี้นะครับผมไอ้พวกยาอะไรพวกนี้ผมไม่นับแล้วกันนะครับผมเอาจริงแค่พวกนี้ไข่สัตว์แลลงกันในเจ็ดใบนะครับผมแล้วก็ได้อุปกรณ์สวมใส่อีกประมาณสักสองชิ้นสามชิ้นนะครับค่อนข้างโอเคอยู่นะครับอ่ะโอเคเห็นของรางวัลกันไปแล้วนะครับผมต่อมามาดูวิธีการทำ quest กันบ้างนะครับผมก็ไอตัวพรีเมียมเนี่ยมันซื้ออยู่แล้วอันนั้นช่างมันนะครับผมสำหรับวิธีการทำ quest ของ Battle Pass Quest นะครับผมให้มาด้านบนนะครับตรงด้านบน Izlude ใกล้ๆกับ Daily Quest ไลล่าตรงนี้นะครับด้านซ้ายเนี่ยจะมี เอ็น พี ซี ลูกไฟตรงนี้นะครับเป็นตัวทำ Battle Pass Quest ของซีซั่นหนึ่งนะฮะมันก็จะบอกว่าอ่ะปัจจุบันผมเลเวลห้าแล้วใช่ไหมฮะมันจะมีภารกิจให้ทำนะครับผมซึ่งเมื่อคุณทำ quest เนี่ยคุณจะได้ตัวเศษของ Battle Pass นะครับผมสามเศษรวมกันเป็นหนึ่งเลเวลนะครับผมซึ่งวันหนึ่งเนี่ยคุณจะทำได้แค่สามเศษนะครับผมก็นับกลมๆก็หนึ่งวันหนึ่งเลเวล Battle Pass นั่นแหละนะครับแต่ว่าอันนี้มันมีพิเศษนิดนึงก็คือมันมี quest สอง quest ที่ได้เศษเยอะหน่อยก็คือ quest ฆ่าบอส เอ็ม วี พี นะครับได้สามเศษส่วนฆ่า mini boss ได้สองเศษนะครับแต่ปัญหาคือเอ่อคนธรรมดานี่จะทำสองอันแรกยากหน่อยนะครับคนธรรมดาเนี่ยผมแนะนำ quest ล่างๆทั้งหมดนะครับผม quest ที่ง่ายที่สุดสำหรับผมนะก็คือ quest เปิด loot box สิบอันนะครับผมให้คุณรับ quest ก่อนแล้วก็ไปเปิด loot box แล้วกดมาส่งนะฮะแล้วก็มี quest ฆ่ามอน สามพัน ตัว หนึ่งพัน ตัว แล้วก็ หนึ่งพันห้าร้อย ตัวนะครับส่วนใหญ่ผมก็รับที่ พัน ตัวนั่นแหละนะฮะแล้วก็มี quest ซื้อของ ห้าสิบ เค นะครับผมซื้อของ ห้าสิบ เค เนี่ยก็คือซื้อของกับ เอ็น พี ซี นะครับผมตรงนี้เนี่ยคุณสามารถเอาอาชีพพ่อค้าที่มีแบบ ดี ซี อะไรอย่างเงี้ยที่เป็นตัวรองอะนะครับมารับ quest ตรงนี้ปุ๊บไปซื้อยาเร่งซื้อปลาอะไรอย่างเงี้ยแล้วกลับมาคุยใหม่เนี่ยคุณจะได้เศษ quest แล้วนะครับผม แล้วก็มี quest ทำ daily นะครับผมอันนี้ก็ง่ายเหมือนกันอันนี้ก็คือถ้าคุณทำ daily รายวันครบห้า quest มากดรับปุ๊บก็ได้ของเลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูแล้วกันอ่ะ quest เปิด loot box สิบอันใช่ไหมครับกดปั๊บไปแล้วคุณก็รับ quest มาเสร็จปุ๊บเปิด loot box นะครับผมอ่ะเปิดไปสิบอันปุ๊บอ่ะเปิดสิบอันเสร็จกดส่งปุ๊บอ่ะคุณจะได้เศษ BP มาใช่ไหมครับผมซึ่งอันเนี้ยเก็บสะสมนะครับผมสามอันมันจะรวมเป็นหนึ่ง Battle Pass Level นะครับอ่ะคุณกดตรงนี้ไปอ่ะผมทำของล่ามอนเสร็จแล้วอ่ะรวมเป็นสอง quest ใช่ไหมแล้วก็ตรงนี้นะครับคุณสามารถสลับตัวละครได้นะเอาแบบพ่อค้ามารับก็ได้นะเพราะว่าไอ้ตัวเศษอ่ะมันสามารถฝากคลังได้นะฮะอ่ะอย่าง quest ซื้อของเนี้ยคุณก็เอาพ่อค้ามาใช่ไหม เอาพ่อค้ามาเอาพ่อค้าไปซื้อยาซื้อปลาอะไรก็ได้นะครับผมแต่ว่าต้องรับ quest ก่อนนะของผมก็ซื้อยาเขียวไปนะครับผมสมมุติซื้อไปสักร้อยขวดนะใช้จ่ายเกินและเกิน ห้าสิบเค แล้วนะครับผมแล้วคุณก็ไปคุยใหม่นะฮะอ่ะนี่กดคุยนะครับผมปุ๊บคุณก็เอาตัวเศษ BP ฝากคาฟ้าไปนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวไปรวมกับไอเศษสองอันที่เหลือของผมนะฮะทำการรวมเศษสามอันนะครับผมให้กลายเป็น BP Enchant Frame ก็คือหนึ่ง level นะครับแล้วก็กด double click เลยนะฮะ พอกด double click เสร็จเนี่ยก็ไปรับของในเว็บต่อนะครับเมื่อเข้ามาในเว็บนะครับก็กดเข้ามาที่หน้า Battle Pass นะครับผมแล้วคุณก็กด Claim Reward แบบนี้นะฮะแล้วก็เข้าไปเอาของในจดหมายในเกมนะครับเมื่อเข้าเกมมานะครับผมก็ออกตัวละครสักทีหนึ่งนะครับผมจดหมายจะได้อัปเดตนะครับผมมันก็จะมีนี่ครับผมของ Battle Pass เข้ามาแล้วในหน้าแท็บแรกนะผมแท็บประกาศนะฮะอ่านี่ของก็เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับก็รับออกมาได้เลยนะครับผมหรือใครจะเก็บไว้ก็ได้นะครับโอเคครับทั้งหมดนี้นะผมก็เป็น Battle Pass ของซีซั่นที่หนึ่งนะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มค่านะเพราะว่าจ่ายแค่ประมาณ หนึ่งพัน Moonstone นะครับผมคุณได้ของมาแบบยาเยอะมากครับผมไข่สัตว์ Rare สามใบนะครับผมและถ้าคุณจ่ายเพิ่มอีก หนึ่งพัน Moonstone ไปซื้อพรีเมียมเนี่ยคุณจะได้ไข่สัตว์ Rare อีกสี่ใบเป็นเจ็ดใบนะครับผมยังไม่นับพวกเหรียญต่างๆที่ไปแลกอุปกรณ์ของมอสโคเวียไคเอลอีกนะฮะอ่าซึ่งของพวกนี้เนี่ยก็สามารถเอาไปขายได้ด้วยนะครับลงตลาดกลางได้นะ พวกอุปกรณ์พวก สามจุดศูนย์ นะครับผมหรือว่าจะมาใช้เองก็ได้เพราะความสามารถค่อนข้างดีนะฮะก็แนะนำเลยครับผมคุ้มค่านะฮะอ่าโอเคครับผมคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะผมก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับช่วง Kamonway ขายของสำหรับใครที่อยากสนับสนุน Kamonway นะครับก็กดจอยกดเข้าร่วมข้างปุ่ม subscribe ได้เลยนะครับผมยี่สิบบาทห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมเป็นการสนับสนุน Kamonway ให้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับใครที่ไม่สะดวกนะครับสามารถกด Super Thanks มาเป็นกำลังใจให้ Kamonway ได้นะครับผมแล้วก็สามารถเลือกเงิน donate ได้เลยนะครับนอกจากนี้นะครับยังสามารถคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ Kamonway ได้อีกด้วยนะครับยังไงก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับขอบคุณมากครับ